สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement อี พี นี้กลับมาพบกับยิ้มหวานอีกครั้งแล้วนะคะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรีวิวบ้านสวยๆกัน ซึ่งวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมมาชมนะคะบ้านสวยในโครงการหมู่บ้านชื่นสุขหนึ่งค่ะ โครงการนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่ตำบลสำนักท้อนบ้านฉางระยองนั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่อยู่ในทำเลดีเลยค่ะ อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนเนี่ยใกล้ทั้งตลาดและร้านค้าร้านสะดวกซื้อครบครันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะให้กับทุกท่านค่ะได้ไปช้อปปิ้งนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ถ้าอยู่ตรงโครงการนี้นะคะ เรียกว่าร้านอาหารเยอะมาก และนอกจากนี้แล้วค่ะ รอบโครงการเองค่ะ ก็ยังอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญหลายแห่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์กีฬาพายเรือราชนาวีอ่างเก็บน้ำบางไผ่ค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะ โรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูและก็สนามบินอู่ตะเภาด้วยนะคะ ภายในโครงการมีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่มากๆ เงียบสงบค่ะ มีความเป็นส่วนตัวสูง และบ้านทีมจะพาไปชมนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวพื้นที่เยอะ พูดแบบนี้แล้วนะคะ ท่านไหนที่กำลังสนใจอยากได้บ้านเดี่ยวทำเลดี ตามยิ้มไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ยิ้มก็มาถึงแล้วล่ะค่ะ อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับสามสิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียวค่ะ อยู่ในหลังมุมด้วยนะคะ ทำเลดีเลยมีบริเวณรอบๆของตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยล่ะค่ะ สามารถใช้เป็นมุมพักผ่อนนะคะ หรือจะตั้งซุ้มนะคะสำหรับมุมรับแขกก็ได้เหมือนกันค่ะ บริเวณด้านในของตัวบ้านเนี่ยมีทั้งหมด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และก็ หนึ่ง ห้องครัวค่ะ กับขนาดพื้นที่ ห้าสิบสี่ ตารางวา เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยสามารถจอดรถยนต์ได้หนึ่งคันเลยนะคะ เดินเข้ามาด้านในค่ะจะเป็นบริเวณห้องโถงค่ะ มีขนาดกว้างลึกไปจนถึงด้านหลังของตัวบ้านเลยทีเดียวค่ะ บริเวณแรกคุณผู้ชมสามารถที่จะจัดสัดส่วนสเปซในแต่ละห้องเนี่ยแบ่งได้หลายห้องเลยค่ะโซนแรกใช้ทำเป็นมุมห้องรับแขกห้องนั่งเล่น มีประตูกระจกบานสไลด์เปิดรับลมได้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งฝั่งเนี่ยสามารถที่จะวางเป็นชั้นวางทีวีนะคะหรือว่าจะวางเป็นตู้โชว์โชว์ของสะสมตุ๊กตา figure ต่างๆก็ได้ค่ะ และลึกเข้ามาด้านในค่ะ พื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นห้องรับประทานอาหารกับการตั้งโต๊ะรับประทานอาหาร ขนาด สี่ถึงหก ท่านได้แบบสบายๆเลย พร้อมกับการเปิดหน้าต่างนะคะ รับลมเย็นๆด้านนอกของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ลึกเข้ามาด้านหลังของตัวบ้านค่ะ จะพบกับห้องน้ำห้องแรกนะคะ เป็นห้องน้ำใช้ร่วมกันค่ะ สามารถอาบน้ำที่บริเวณห้องน้ำห้องนี้ได้ แล้วก็มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ พื้นที่ห้องน้ำจะอยู่ติดกับบริเวณห้องครัวนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องครัวมีขนาดกว้างมากเลย คุณผู้ชมท่านไหนชื่นชอบในเรื่องของการทำอาหารบอกเลยค่ะว่าตอบโจทย์ได้ดี มีการ built-in เคาน์เตอร์ครัว และซิงค์ล้างจานไว้บางส่วนแล้วค่ะ คุณผู้ชมก็เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับชั้นเก็บของ และก็อุปกรณ์นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเข้ามาได้ เวลาทำอาหารค่ะ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของกลิ่นรบกวน เพราะว่าเขามีทั้งหน้าต่างเปิดระบายอากาศ และเนี่ยค่ะ มีประตูเชื่อมไปยังด้านหลังของตัวบ้านก็คือเปิดระบายอากาศระบายลมได้ดี ด้านหลังเองนะคะเป็นพื้นที่ในการต่อเติมพื้นไว้เรียบร้อยแล้ว ใช้ทำเป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าได้ด้วย แล้วก็เดินชมวิวได้รอบๆของตัวบ้านเลยล่ะค่ะ ภายในบ้านมีทั้งหมด สอง ห้องนอน ห้องนอนแรกที่ยิ้มพามาชมเป็น Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควร สามารถวางเตียง ห้าถึงหก ฟุต เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันทั้งตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้ง หรือจะทำเป็นหนึ่งมุมสำหรับโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ ในห้องเนี่ยมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์เปิดรับลมบริเวณด้านข้างของตัวบ้าน และความพิเศษของ Master Bedroom นั่นก็คือเขามีห้องน้ำในตัวค่ะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ พร้อมใช้งานครบครันเลยทีเดียว ห้องนอนที่สองนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านมีขนาดกว้างพอสมควรค่ะ วางเตียง king size ได้ สามารถเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ได้ ทั้งตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งเช่นกันนะคะ ใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกได้แบบสบายๆค่ะ และห้องนี้ยังมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ถึงสองฝั่งค่ะ สามารถชมวิวนะคะด้านหน้าและก็ด้านข้างของตัวบ้าน เปิดรับลมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านชื่นสุข เริ่มต้นบนถนนสุขุมวิท มุ่งหน้าไปทางระยอง จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายที่แยกอู่ตะเภา ขับไปอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาใต้สะพาน ขับตามทางต่อไปอีก ห้าจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยหมู่บ้านชื่นสุข ตรงเข้าไป หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
คุณผู้ชมคะถูกใจไหมล่ะคะสำหรับบ้านสวยหลังนี้สำหรับนะคะท่านไหนสนใจสามารถติดต่อหาเราได้เลยค่ะ ผ่านทาง Facebook Fanpage JAssetManagement YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement และช่องน้องใหม่ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ รวมไปจนถึงนะคะสามารถที่จะนัดวันเข้าชมสถานที่จริงกันก่อนได้ ก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้เลยค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่ที่คอยจะตอบทุกคำถามให้กับคุณลูกค้า และก็ยังมีบริการยื่นข้อเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าทั้งในกรุงเทพและจังหวัดอื่นๆอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม บ้านแฝด คอนโดมิเนียม หรืออาคารพาณิชย์ ใครที่มีทรัพย์อยู่ในดวงใจหรือทำเลในดวงใจ พิมพ์มาบอกยิ้มและทีมงานได้เลยนะคะจะคัดสรรทรัพย์สวยๆและพาไปชมใน อี พี ถัดไปค่ะแต่สำหรับ อี พี หน้ายิ้มจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะทรัพย์สวยๆที่จังหวัดไหนยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะสำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ